สวัสดีค่ะ เอามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาลานเผื่อซาลูบาค่ะแม่แม่สีบ้านสีเดือนนะคะ อยู่ที่สตูนะคะ มาซอยผู้บ่าวค่ะ
น้องมาลากเลยครับ
วันนี้มาล้างถ้วยอีกแล้ว
เมื่อกี้กำลังจะล้างน้องมาจะล้างให้นะ
เอาเดี๋ยวช่วยนะคะ
อยากให้อยู่นี่บ่ต้องกลับนะครับให้แม่กลับนะแม่กลับคนเดียวเลยครับ
แม่สิได้ย่างเมื่อแล้ว
ต้องขับมาส่งแล้ว
การมาคุยกันจะกลับมาพร้อมกันสิบ่
มีการว่าเอาลูกสาวไว้ให้แต่แม่กลับว่าซั่นแม่ก็สิได้ย่างเมือหั้นติ
แม่แม่ขับรถบ่เป็นบ่ครับ
ขับเป็นแต่ออโต้อันนี้ก็ขับเป็นอยู่ขับบ่แข็ง
อ๋อ ได้ได้ไปส่งกันได้ครับ
อันถ้าลูกเขยแล้วบัดนี้ออกรถเกียร์ออโต้ให้
ได้ไปส่งกันได้ครับดีไอ้เจ้านี่
เดี๋ยวล้างถ้วยก่อนนะคะ
คือ
แล้วก็พี่แทนจะทำอาหารใช่ไหมคะ
ครับไอ้เจ้านี่คือ
เดี๋ยวจะทำอาหารช่วยพี่แทนด้วยนะคะ
ผัดกะเพราพริกนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบนะครับฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
น้องก็ล้างถ้วยไปก่อนนะครับตอนนี้นี่กระดูกหมูครับสงสัยอาจจะมีการปิ้งย่างเกิดขึ้นอยู่นะครับ
ได้เลย
ไม่ใช่
ไม่หอมเลย
จักหน่อยเชฟแทนเฮ็ดอาหาร
อยากรู้
ครับ
อยากรู้อะไร
ยังมีกำลังใจดีเนาะ
อยากรู้อะไรมันคืออะไร
ครับ นั่งให้กำลังใจน้องอยู่ครับ
ล้างถ้วยก็มีผู้นั่งเฝ้า
เนี่ยครับ
โอ้ย
มามานั่งหาอะไรยุ่งให้นะครับ
ตบแรงๆเด้อ
โอ้ย
ครับ เดี๋ยวถ้ายุ่งกัดก่อนครับ
โต๊ะเพื่อหนึ่งผงไปใช้โป๊ะหาเลยเหรอ
ลงข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราจะ
พี่เทนมีหม่องใส่บ่
กับเขาว อะไรครับ
มีทีใส่บ่
ที่ใส่ครับ
ถ้าใส่ถ้วย
ล้างน้ำสะอาดป่ะ
แมน
นี่นะครับ
อ๋อใส่เลย
ล้างให้ยังสวยวัดนะครับ
อันนี้ยังกินแบบนี้
ฮะ
คือได้ยินเสียงผู้บ่าว
พูดผู้บ่าว
พี่ฟ้าเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ผู้บ่าวสาธิต
อืมหนาไหม
กินน้ำหิวข้าวแล้วบ่
อยู่เลยครับ
น้องมุกกำลังสิเฮ็ดกับข้าวให้กินนี่
พี่แทนเฮ็ดเด้เป็นลูกมือพี่แทน
เป็นลูกมือบ่ลูกมือก็แซ่บคือเก่าสาธิตว่าสาธิตย่างมาพี่แหน่
สวัสดีครับเยี่ยม
มี FC อยากเห็นในสาธิตว่าซั่นคิดฮอดในสาธิตแฮง
อะ เรียกร้องซะเหลือเกิน
โอ้วันนี้วันนี้ครับ
แต่ถ้าที่ร้านถวยเป็นอยู่ได้บ่ลาไปเป็นอันสีภรรยาเนี่ยบอก
ไปใส่ที่หลังไว้เบิ่งเลย
โอ้ยถวยแตกเว้ย
ผัดผัดผัดเครื่องในครับผัดกะเพราเครื่องใน
เมื่ออันเพิ่นโทรมาอันเพิ่นไปอันปาร์ตี้กับไอ้รามินเลยบอกไอ้รามินว่า อันให้ไอ้สาธิตขับรถซอยแม่ว่าซั่น
อืมอยากอยากอะไรมินเมื่อยบ่
อยากให้รามินเมื่อย
ใส่ไงเราเห็นอย่างเนาะเนาะ
ก็สำหรับคนที่เหม็นมากเนาะบ้านบอกไอ้สาธิตกลับบ้าน เอ้ยไอ้รามินกลับบ้านเนี่ยมื้อนี้เพิ่นกเขาเมืองหมดแล้ว
โอ้มันมันมันเสียบ
ฮะเดี๋ยวจะเป็นกินข้าวแซ่บบ่
เออ
ครับกินเหล้าก็แซ่บ
วันนี้ครัวสองนะคะ วันนี้ครัวสอง
เราจะ
กินเบียร์ก็แซ่บ
นั่งหมอเกียงอยู่เด้อ
กินน้ำลายขาดเลย
อันนี้พี่แทนหม้อ
อ่ามองหนึ่งเรา
ครับ
ล้างหมอเกียงอยู่
น้ำหนักออก
ฮะ
มองหนึ่งเรามา
เราเรา
มองหนึ่งเราแม่น้ำหนัก
น้ำลาย
บอกเรื่องเราขึ้นมาเมื่อยเลยท่า
น้ำลายแตกแล้วฮะ
ว้าย โพดกันกับแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็โพดคู่มือเอาโลด
เอา
ไอแท่นหมูอ่างลงไปดีเดี๋ยวบอก
อ่า เดี๋ยวเอาขึ้นน้ำผีครับเอาใส่หม้อก็ได้
แต่มันหนัก
เอาไอแท่นมันหลุด
ไม่รู้
ฮะ
หนักก็แบบ
เดี๋ยวอื่นหลังก่อนหลัง
อาจารย์ให้นั่งชิดๆกัน
เดี๋ยวไปเจอกันตอนทำกับข้าวนะครับ
ค่ะ
เชฟนะครับ
ตอนแรกเราจะทำใช่ไหม
ใช่ครับ เรา ผมก็ผมก็เป็นลูกมือเขาอีกถอดหนึ่งคือกัน
อย่าเอานิ้วเด้อน่ะ
ฮะ
อย่าหันนิ้วเจ้าของไปนำเด้
โอ้จะสดให้มีเลือดแน่มันคือจังน้ำตก อันนี้กำลัง
เห็นนี่แล้วนึกถึงปอบยายมา
ฮะ กำลังเตรียมของไว้ให้เชฟเขาอีกที่หนึ่งนะครับเราก็
อ๋อค่ะ
ใส่เข้ากับสีล่างเกลือนะครับมัน
ใส่เกลือ
เนี่ยครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันข้าวนะครับกับน้ำส้มสายชูนะครับเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้มันมีข้าวครับแล้วก็คั่นแค่เล็กน้อยนะครับ ใส่นะครับก็คือมันคือใส่เคลื่อนใส่เอียงดอกอันนี้ ใส่แก่ปะหรือใส่ใหญ่หรืออิหยังดอก
รุ่นนี้ไม่มีคาวนะคะ พี่เทนบอก
แม่นแต่
ดมมึงดมมึง
คือเหม็นนะมันคือเป็นข้าวๆอยู่
สูตรไหนนี่
คิดสูตรบ่เหรออู้เบิ่งน้ำมันเด้อ
อืมอุ้ย
ของที่มันจะทำให้เราอ้วนมากเลย
อืม
อ๋อ
เฮ้ย
นี่นะครับ
ค่ะวันนี้ก็เอาคลิปมาฝากทุกคนเท่านี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม
ครับผม
ตอนแรกเราว่าเราจะได้ทำแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ทำเนาะก็โอเคไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปคลิปต่อๆไปกันละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ